ก็สรุปได้ว่า ตัวกิเลสก็คือตัวเรา อย่างนี้ถูกไหมคะ ถ้าเราจะไม่ให้มีตัวเราเลย ก็คือดับกิเลสเป็นศูนย์ให้เกิดความว่างเปล่า อย่างเงี้ยมันก็ถ้าเราดำรงชีวิตประจำวันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อย่างไรตัวเราก็ยังคงเป็นตัวเรา แต่ทำอย่างไรให้กิเลสนั้นมันเบาบางลง ให้เราดำรงอยู่อย่างที่มีความทุกข์น้อยที่สุด อย่างนี้ มันก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ
ค่ะแต่
ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่หนทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นเราคิดเองว่าหนทางนั้นคงจะอาจจะที่ทำให้ค่อยๆลดลงไป แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่านะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรา และทำไมถึงจะเข้าใจได้ เพราะว่าเมื่อกี้นี้หมดแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง เพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถที่จะรู้ความจริงว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เราได้ จะค่อยๆละความเป็นเราจากทุกอย่างซึ่งปรากฏโดยที่ในตอนแรกเนี่ยจะไม่ปรากฏการเกิดขึ้นและดับไป มีแต่ปรากฏหมดทุกอย่าง ตอนเกิดก็ไม่รู้ ตอนดับก็ไม่รู้ รู้แต่ตอนมี เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวเราที่ทำเอง คิดเอง จากการที่ได้ฟังเนี่ยไม่ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นผู้ที่มีความเคารพอย่างยิ่งว่าแต่ละคำเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร ไม่ใช่ให้เราไปคิดทำเอง หาหนทางอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่คำของพระองค์ทุกคำเนี่ยค่ะ จะค่อยๆทำให้มีความเข้าใจถูกขึ้น ทีละเล็กทีละน้อยว่าเป็นเราไม่ได้ แต่สะสมความเป็นเราไว้นานมากในสังสารวัฏ แสนโกฏกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากี่พระองค์ ตรัสรู้แล้ว เราก็ยังมีความเป็นเราอยู่ จนกว่าจะเข้าใจขึ้นนะคะ ในสิ่งที่มี ต้องในสิ่งที่มีด้วย และขณะนี้ค่ะ เราฟังเรื่องเห็น แต่เห็นก็ดับไป โดยไม่ได้เข้าใจตรงเห็น ไม่ได้เข้าใจตรงเห็นจริงๆ เพียงแต่พูดเรื่องเห็น พูดเรื่องว่าแข็งนี่ต้องเกิด ไม่เกิดไม่มีแข็ง และความจริงแข็งก็ดับแล้ว แต่ก็มีแข็งเกิดสืบต่อ ซ้ำจนเหมือนเดิม คิดว่าเป็นแข็งเก่า แต่ความจริงนะคะ เกิดแล้วดับทันที และทรงแสดงความละเอียดว่ากว่าจะมีสภาพธรรมะปรากฏ เช่นเห็น และก็มีได้ยิน เหมือนติดกันเลยใช่ไหมคะ ต่อกันเลย พร้อมกันเลย แต่ความจริงทรงแสดงความห่าง ว่าจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่งเนี่ยจะมีจิต สภาพธรรมะเกิดขึ้นขั้นมากมายหลายขณะ ซึ่งไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อให้รู้ว่าเราไม่รู้ และเราก็รู้น้อยมาก ถ้าไม่ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือคิดเองหมด ซึ่งคิดเองเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยที่จะถูกต้องอย่างที่พระองค์ได้ตรัสไว้ เพราะว่าพระองค์ทรงพระมหากรุณาว่าหนทางนี้หนทางเดียวนะคะ คือหนทางเข้าใจความจริงของสิ่งที่มี ต้องสิ่งที่มีด้วย เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้จะเข้าใจอะไร ในเมื่อสิ่งนี้ที่ว่ามีเนี่ยดับด้วย แต่ไม่ปรากฏจนกระทั่งปัญญาเนี่ยสามารถเข้าใจขึ้นเมื่อไหร่ จึงค่อยๆปรากฏตามความเป็นจริง ทุกอย่างเหมือนปกติเลยค่ะ เหมือนอย่างนี้ แต่มีความเข้าใจขึ้น มีความเข้าใจขึ้น ความเข้าใจขึ้นแต่ละนิดเดียวเนี่ยละความที่เคยติดข้อง เหมือนการจับด้ามมีดค่ะ ค่อยๆจับไป ในที่สุดด้ามมีดก็สึกได้ แต่จับครั้งหนึ่งจะไม่ปรากฏว่าด้ามมีดสึกไปเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไม่มีการจับเลย ไม่มีการเข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย คิดเองทั้งหมด ก็ไม่มีทางที่จะรู้ความเป็นจริง ก็หลงไป และก็ไม่มีพระรัตนตรัย คือไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็พระธรรมที่ได้ทรงแสดงแล้ว และพระอริยบุคคล ซึ่งสืบต่อความจริง ที่สามารถที่จะกล่าวคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คนอื่นได้เข้าใจว่านี่เป็นคำของพระองค์ คำอื่นไม่สามารถที่จะทำให้ค่อยๆเข้าใจความจริง เดี๋ยวนี้นะคะ แต่พอฟังเนี่ยแยกออกเลย ค่อยๆรู้ว่าต้องห่างกัน ไม่ใช่ว่าต่อกันสนิท แต่ว่าจะต้องมีสภาพธรรมะระหว่างขั้น ซึ่งไม่ปรากฏ อย่างระหว่างนี้นะคะ มีเห็นกับได้ยินใช่ไหมคะ แต่มีคิดอยู่ตรงกลาง ตลอดเวลา เริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เพราะว่าทำให้เราเนี่ยไม่เห็นว่าความคิดของเราหรือความคิดของคนอื่นจะเทียบเท่ากับแต่ละคำที่ได้ฟัง ค่อยๆเป็นความจริงขึ้น จนกระทั่งรู้ว่าไม่มีเรา ไม่มีแน่ๆ แต่มีธรรมะนี่แน่นอน และก็เป็นธรรมะที่เกิดขึ้น โดยไม่มีใครไปทำ แต่อาศัยเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดขึ้นเป็นไป ละเอียดมากค่ะ ค่อยๆฟังคำของพระพุทธเจ้า เพราะมีพระองค์เป็นที่พึ่ง โดยพึ่งคำที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้ว ให้เข้าใจขึ้น
เอ่อฉะนั้นเราดำรงชีวิตอยู่ทุกวันนี้มันก็ยังตัวเราอยู่ดีอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ แน่นอนค่ะ
<laughs> มันไม่มีทางเป็นอื่นเลยค่ะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ จนกว่าจะค่อยๆเข้าใจว่าอะไรล่ะที่ว่าเป็นเรา ถ้าไม่มีเห็นจะเป็นเราเห็นไหม ถ้าไม่มีคิดต่อจากที่เห็นจะเป็นเราไหม ทุกอย่างเนี่ยมาจากการที่ไม่รู้ธรรมะว่าเกิดขึ้นและดับไป ก็เข้าใจว่าเป็นเราทั้งหมด จนกว่าจะรู้ความจริงว่าแต่ละหนึ่งเกิดขึ้นและดับไปจึงไม่มีเราได้